สบายดีพี่น้องหมดทุกผู้ทุกคน
สบายดีพี่น้อง
มายังครับพากันมายัง
มาซื้อของกินให้สาวอ้นใหญ่นะจ๊ะพี่น้องอยู่รักแปดเลยนะอยู่สวรรค์เขตเขาเขา
พากันมา แม่น
มาเวียกเนาะ
มา ธุระพี่น้องธุระเรื่องลูกของอ้นแหละน้อยหนึ่งพี่น้องเดี๋ยวเข้าไปตลาดนำกันต่อพี่น้อง
มาธุระหน่อยหนึ่ง ไป มาซื้อยังไงอ้น
มีซื้อตีนไก่แล้วก็ซื้อปลานิลซื้อหมักถั่วดินซื้อผักหอมบัวหมักเพชรแดง
เพิ่นสิเฮ็ดหยังมื้อเนี่ย
อ่าสิเห็ดพันปลานะแล้วก็ซื้อข้าวปุ้นน้ำ
โอ้เพิ่นสิเฮ็ดพันพันเขาพันปลาเนาะ
พันปลา แม่น
พันข้าวปุ้นนะพี่น้องไปกันเลยนะ
อยู่ตลาดหลักแปดนะพี่น้องในย่างเขาไปนำกันพี่น้อง
ตลาดรักแปด แล้วนี่ก็อยากเริ่มอยากเก็บร้านได้เขากันเนาะ
แม่นมืดหมดแล้วพี่น้อง
ค่ำนะได้พี่น้องไว้เนี่ยนะมา
เดี๋ยวกับฝ้าวซื้อ
เพื่อแล้วเวียก มันก็เลยทำเนี่ยจังหน่อยหนึ่งจ้ะพี่น้อง
แม่น ฝ้าวซื้อแล้วก็ฝ้าวออกมือพี่น้อง
อ้าวซื้อข้าวออก
<laughs> เพราะว่าสามสิบกิโล
มามา สามสิบโลฮอตเซโนเนาะเอา แก้ว
แม่น
ไปเติบพี่น้องเลย
อ้นก็เจ็บตาเลยพี่น้องเป็นตุ่มแบบเป็นมันคัน
อ้น แท้กินยังก็อด
แพ้ครีมปรุงเลยซื้อครีมปรุงมาทานแบบแพ้
เออเศร้าแม่ แพ้แม่หนักตัวเบิด
แม่นแพ้คันเลยพี่น้อง ยังบ่ฮอดเนาะซะน้อยเนาะ
ยังยังยัง
กล้องสั่นก็ขอโทษขออภัยนำ เอฟ ซี มันสุขุทุกคน
ย่างนะจ๊ะพี่น้อง
ย่างเอามือจับ
จามเลยพี่น้อง
ดักจามบ่
ระวังให้เป็นจาม
แม่น
ระวังลมระวังลม
ห้านขายเสื้อผ้าบักละลายพี่น้องมีแต่ตัวงามๆ เดี๋ยวอ้นสิเปลี่ยนเอากล้องหลังเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ ยังก่อน
เอาอ้นก็เริ่ม ซื้อ
ข้าวปุ้นละโลเท่าไหร่ เอาให้ในโลนึงเอาโลหนึ่งเอาเอาสองโลหนึ่ง
เอาโลเดียวก็พอแล้วเขาปุ้นพี่น้องว่างามเลยแล้วเขาปุ้นเครื่องไม่ได้เขาบีบเครื่องบ่ ท่านบีบเครื่องแรงงาม แซ่บน้ำ เลือดยังเนี่ย โอ้เลือดงอเลือดกล้วยพี่น้อง แม่น้อยหัน มีบ่อันใครเยอะมากหันเจ้า
มีใครเยอะมากอ่ะ
พอไปซื้อหันนั่นบ่มีหรอ
พ่อบอกคุณพ่อแล้วน่าจะน้อยเนาะ
พอแล้ว
สิซื้อกระปุ้นซื้อมาถั่วดินเลยซื้อปลาดินไปเห็ดพันปลากินนะพี่น้องเด้อ
ได้ไข่เยอะมากของเธอ ไข่เยอะมากขายอยู่ไหนบ่
หน่วยละสามสองหน่วยห้าบ่
สองหน่วยห้าวัน
ไม่ได้
ก็ เพื่อจะเอามือยำเอาสิบหน่วยเด้อ เอาสิบคือเก่า
ผมมาเคยซื้ออยู่
เอาขนอให้หน่อยเด้อ แล้วแล้วก็เอาน้ำปลา เอาขวดหน่อยเอาก็ได้น้ำปลานะมันใส่พามันออกไว้เนาะเอาขวดห้าพันน่ะนะ ขวดน้อยน้ำปลาขวดน้อย
พันพันสิบหน่วย
เออ เออทงไหนก็ได้ทงนั่นแหละ เออก็ซื้อสิไปเห็ดยำไข่ยามานะพี่น้อง
แม่แล้วตัวหา
เออไข่นั่นอันมันเป็นดีอยู่บ่อันซื้อ
โตเท่าไหร
มือมือนั่นนั่น มีอันอันนั้นใดหัน
ตัวนี้เจ็ดพันในตัวน้อยบ่แม่นหานะ
เออเอาตัวน้อยอะไร
ตัวน้อยนะ งามอยู่ ก็ได้ค่ะ
งามอยู่บ่ มื้อนั้นหันมันจะเป็นแบบบ่ได้ของข่อยอะไรฮะ
เดี๋ยวจะจ่ายให้แล้วก็ อันนั้น
บ่เออจ่ายก่อนจ่ายก่อนเดี๋ยวจัง เดี๋ยวจะเอาเงินเพิ่นนะพี่น้องเด้อ แม่น้อยเป็นมือกล้องเพิ่นบ่มีกัน
สี่สิบสองบอก มีสองพันบ่ทอนเนี่ยสิบพัน
ตลาดก็ คนอยากเริ่มเงียบๆเนี่ยแหละเนาะ
ลมโทรศัพท์บ่อันน่ะ โอ้ถ่ายคลิปดูยูทูบ
ไปซื้อปลาบ่ผูผูปลาทางผู้เนาะ งามเด้อันแม่ค้าก็งามเด้พี่น้อง อันนั้นคันจะไปติดตามผู้ข่อยชอบก็สิเป็นเห็นเจ้าเองดอก
เห็นบ่
เออ มาค่ำมื้อนี่
ใจ
ถ้าอ้นก็เลาะเป็นปลาก็รู้จักพี่น้องเลยนี่ได้ได้ปลานิลใส่เนี่ย
กล้องเลยค่ะ เอาให้ในกล้องหนึ่ง กองนี้ก็ได้เนาะ
สองพันบ่น่ะ
สองพัน
โอ้หลายอะไร
แม่ได้หลาย ผมมันถูกแห้งเลยนะ ถูก
สาวอ้นซื้อมะขามพี่น้อง
มันเด็ดขาโต้
หวานหรือส้ม
ต้ม ความกลางนะเออ มันเป็นซุปมันผสมแห้ง สองพัน ใจขอบใจ คือมะขามไปซื้อน้ำแก้ว
เอ๊ะปลานิลไหนเนี่ยนะ ไม่ยัง
ยังบ่ซีบ่ จนบ่จือเนาะ
ได้ยังได้ยังไปกิน <laughs> อ้น ได้ซื้อนี่บ่มีบ่
ลองมึงจะลอยบอก
ก็เลาะหาซื้อต่อนะพี่น้องนะ ไม่น้อยนะมีครบแล้วไม่น้อยค่ะ
มีหมัดเดียว
พันกีบเอารถนะ
ปลายังไม่ได้
ก็อ้นก็ได้นั่นได้นี่แน่จ้ะพี่น้อง ผู้ทางหน้า เพิ่นก็สิหาซื้อปลานิลก่อนนะจ๊ะพี่น้องนะ
อ๋อจะหน่อยบ่มีปลาเหรอ
ก็สิมี แน่คอยเว้าแล้วโทรบอกเราไปเราไปตลาดนะ มีปลานิลพี่น้องแถวเนี่ยมีแต่ไก่หลายโคตรไก่
อ่ะยังส่งเดียวขาย
ในตลาดลักแปดจ้ะพี่น้อง มันขายเครื่องขายของกัน มันบ่มีปลาเลยพี่น้องเด้อ สะอ้นเลาะซื้อปลาอยู่
เผ็ดแดงเหรอมีแล้ว
บ่มี พริกแดง ขาดตลาด พริกแดงบ่มีบ่พริกแดง
แดง พริกแดงหมูมี
พริกลาวค่ะบ่ เออ เมื่อตลาดบ่มีเนาะ พริกแห้งเราซื้อแล้ว เราหาพริกแดงบ่มีพี่น้อง เมื่อตลาดบ่มีพริกแดงนะ ตลาดลักแปดบ่มีพริกแดงไม่เบิ่งข้าวเจ้ากันพี่น้อง ข้าวเจ้าไทยบ่หรือข้าวเจ้าเนี่ย ลาวเขามีบ่
เล่าขาดตลาด
โอ้ข้าวเจ้าลาวบ่มีบ่เออ
จะไทยมาลี
ข้าวใหม่เนี่ยนะ ข้าวเหนียวใหม่พี่น้องโลแปดพันกีบ แม่น้อยลองซื้อข้าวเจ้าไทยเลยจ้ะข้าวหอมมะลิผงสิบสามพันทอดบ่ห้าสิบบาทเลย
สิบสามพันกับบ่ฮ้อน่ะสิบบาทสิบห้าพันสี่สิบปลาย
สี่สิบกว่าบาทจ้ะถุงหนึ่งพี่น้อง สี่สิบปลายบาท อ้นน้อยจะไปทางใดพี่น้อง เราหาอยู่ได้ก็ได้อัน เออได้ได้ บ่เห็นเพิ่นได้จ้ะพี่น้องเด้อ จะเพิ่นไปหลอกทางใด ลงกับอ้นน้อยนี่แหละพี่น้องเพิ่นหลอกหาซื้อปลา แม่น้อยพัดมาซื้อเขาบัดนี้ เลยบ่เจอกันพี่น้องเลย บ่เห็นเพิ่นก็สิได้ไปค่ะ เห็นเลยอ้น เห็นเลยพี่น้องฉันยังบ่เห็นแม่น้อย อ้น อ้น ได้บ่ปลานะ
ตลาดหลักแปดบ่มีป่า
ได้บ่ปลานะ
บ่ได้บ่มี
ไปออกไปเขาก็ซื้อเขาเมื่อเห็ดไข่เยี่ยวม่าแหละ เมื่อเห็ดยำไข่เยี่ยวม่าให้พี่น้องเบิ่งได้จ้าสู่น้องนัดกินหุงข้าวเจ้า คาบแรง แม่น้อยสิเห็ด เมนูนี่แหละจ้ะพี่น้อง เออเอาบ่อันน่ะ ลูกชิ้นบ่เอามากินกับบ่เนาะ
บ่บ่
บ่แซ่บเนาะ
อ๋อให้ได้โทรหาอ้นก่อน
โทรบอกให้เล่าแม่เถอะ บอกให้เล่าอัน ไปซื้อเซโน่บ่ดืด
อ่ะไปไปแวะซื้อเจโน่นะคะเนาะ
เออเออกลับรีบเมื่อค่ะเขาญาติมันบ่ทันน่ะนะตลาดมัน มันสิวายก่อน ญาติบ่ทันตลาดนี่พี่น้องเลย สิพากันออกจากตตลาดลักแปดเลยจ้าพี่น้อง พากันออกมาจากตลาดลักแปดเพราะว่าญาติบ่ทันตลาดเซโน เพื่อสิเมื่อฮอด เนาะอ้นเซโนเขาก็ สามสิบลักพุ่นเนาะ ไกลเติบพี่น้องเลย สามสิบปลายหลัก โอ้กระเป๋าอย่างงามอ้าอ้นงามมันกระเป๋าน้อย งามนะพี่น้องเนาะ <laughs> เด็กน้อยเกินว่ะ <laughs> ขอบใจ เบิ่ง เสื้อผ้างามพี่น้อง มันจะตัวงาม หุ่นใหญ่เลือกยากมันคือคนจอยเนาะ ออกจากตลาดลักแต่จ้ะพี่น้อง สอนกันยัง งานกันสิเซ่แหละพี่น้องเลย
ได้แค่มอง
<laughs> ได้แค่มองแต่ใส่บ่ได้นะแม่
ใส่บ่ได้นะ
ต้นอยากใส่ก็ใส่บ่ได้พี่น้อง <laughs> ได้แค่มองนี่แหละดีเลยแหละได้แค่มองนะ ออกจากมาเลยเด้อจ้า มาเอารถกันมาเนี่ยแล้วก็สิออกมาเซโน่นี่ก็คำเลยพี่น้อง
ที่พ่อบอกเอออ้นพี่น้อง
โทรบอกเล่าว่าบ่มีปลา ขอโทษอันผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้าแม่น้อยครับสาวอ้นมาเลาะตลาดลักแปดจ้ะพี่น้องออกมาเอารถรถน้องนัดได้ยืมรถน้องนัดมาพี่น้อง <laughs> อ่ะอ้นอ้นลาคลิปซะ
เดี๋ยวคลิปนี้อ้นของศิลาไปก่อนนะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอ้นมหาไซด้วยจ้าแล้วก็
น้องนัดพ่อหวันแม่น้อย
น้องนัดประวัน สบายดีพี่น้องบ๊ายบาย
บ๊ายบาย